สุดอบอุ่นสุดประทับใจกับค่ำคืนที่ผ่านมา ทุกคนต้องจารึก เพิ่นว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งและ FC พี่ไรอัน กาดบัณฑิตพี่น้องครับ ก่อนสิเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงที่วัดประถมแพงศรีร่องคำกาฬสินธุ์นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจอีหล่าได้เนาะพี่น้อง ส่วนพี่ไรอัน กาดบัณฑิตนะครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ เห็นน้องไรอันมีความสุข พ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นก็มีความสุขคือกันเหมือนเดิมนะครับ ผมเชื่อว่าหลายผู้หลายคนคิดถึงนะครับ อยากเห็นพี่ไรอันบนเวทีแล้วนะครับ แต่นะครับ ผมก็ยังเชื่อคือเก่าเหมือนเดิมว่า ทุกคนยินดีและดีใจที่น้องไรอันได้ไปเที่ยวกับครอบครัว ได้ไปพักผ่อนกับครอบครัว เพราะน้องทำงานหนักตลอดเรื่อยมา บ่มีเวลาไปพักผ่อนกับครอบครัวแบบนี้เลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่น้องไรอันนะครับ ได้มีโอกาสได้พาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศพร้อมกันนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อคืนนี้เป็นวันที่แสนจะอบอุ่นนะครับ นี่แหละครับ เพิ่นว่าหมอลำดัง เบิ่งเอาแต่อยู่บ้านเกิดพี่น้องครับ สารคามกับขอนแก่นบ่ได้ไกลกันปานใดเลยพี่น้องครับ มื้อวานนี้แสดงที่ชำสูงขอนแก่นเนาะ แต่ FC ล้นสนามเต็มสนาม และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ ว่าที่ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งสี่นะครับ ได้ยืนบนเวทีพร้อมกันเป็นครั้งแรก เอ่ยร้องน้องเต้นพี่น้องครับ เห็นแล้วบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศเก่าๆ นะครับ ที่อดีตที่ผ่านมามันได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นแต่เนาะ น้องลำแพน น้องลำเพลิน และพี่อุ๋งอิ๋งยืนบนเวทีเดียวกันนะครับ พี่ร้องน้องเต้นเราเห็นมาหลายเวทีแล้วนะครับ แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่วิเศษ เป็นมื้อที่พิเศษที่สุด และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะต้องจารึกไว้ในใจพี่น้องครับ จะต้องจดจำนะครับ เพราะมันเป็นความอบอุ่นของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่มีน้องยูทูบลูกชายหล่า น้องชายหล่าคนนี้นะครับ ปรากฏตัวบนเวทีเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องครับ คนที่บอสโจ ซอนุช และอีกหลายๆ คนหมายมั่นปั้นมือไว้ว่านะครับ จะให้มาสืบทอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นมื้อแห่งความอบอุ่นอย่างแท้จริงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่นะครับหลายผู้หลายคนรอและคอยนะครับ กับลูกชายของบอสโจเนาะพี่น้อง มื้อนี้หลายคนได้เห็นแล้วครับ บนเวทีเด็กคนนี้บ่มีตื่นเวทีเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผู้ฮู้คักๆ พี่น้องครับ พ่อโจอุ้มอยู่ในมือ บ่มีอิ บ่มีอะ บ่มีไห้ บ่มีงอแงเลยพี่น้อง นี่แหละครับ เขาว่าอนาคตผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ละคนน่าฮักตาฮักคักพี่น้องครับ เห็นแล้วอบอุ่นกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นบนเวทีเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ พี่น้องทางขอนแก่นและบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายหลาย มื้อคืนนี้พี่น้องครับ สนามแตกเฉกเช่นเดิมนะครับ อุ๋งอิ๋งก็ยังเอาอยู่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปอยู่ไสสนามแตกอยู่หั้น แม้กระทั่งมีฝนพี่น้องก็สู้ครับ เฉกเช่นคืนที่อุดรที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดมีฝนพี่น้องก็สู้เต็มสนามคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับ คนที่เขาประพฤติตัวดีปฏิบัติดี FC ก็หุ้มหอม FC ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงมีคิวนัดสำคัญอยู่นะพี่น้องนะ คายอ้อ คายอ้อ พี่น้องครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าและทีมงานนะครับ ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศพี่น้องครับ คายอ้อ ได้เบิ่งไตเติ้ล ได้เบิ่งตัวอย่าง ได้เบิ่งทีเซอร์ไปแล้ว ขนลุกพี่น้อง อยากเห็นในโรงภาพยนตร์แล้วล่ะ มันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นแทนครับพี่น้องครับ ตอนนี้บอสโจเพิ่นก็ลุย กำลังลุยโปรโมทนะครับ ทั่วทุกพื้นที่จะต้องมีคายอ้อพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นสนามบั้งไฟ สนามแข่งกีฬา อบต. นะครับ หรือกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อชุมชนนะครับ ตอนนี้บอสโจก็กำลังทยอยเดินหน้าเร่งเครื่องโปรโมทกับภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่เนาะ เอา คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพ ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปครับ